ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ Here we go ลิเวอร์พูลปิดดีลคว้าฟลอเรียนเวียสร่วมทัพค่าตัวสถิติสโมสร ฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวคนดังรายงานลิเวอร์พูลแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า บรรลุข้อตกลงกับไบเออร์เลเวอร์เซนในการขายฟลอเรียนเวียสกองกลางเชิงสูงชาวเยอรมนีเรียบร้อยแล้วโดยค่าตัวประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านยูโรรวม add-on ลิเวอร์พูลพยายามยื่นซื้อเพลย์เมเกอร์ทีมชาติเยอรมนีมาร่วมทัพหลายครั้งแต่โดนเลเวอร์เซนปฏิเสธเนื่องจากไม่พอใจตัวเลขที่หงแดงเสนอเพราะพวกเขาแสดงออกอย่างชัดเจนว่าต้องการค่าตัวนักเตะระดับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านยูโรเท่านั้น ล่าสุดโรมาโนรายงานผ่านแพลตฟอร์ม X ว่าตอนนี้เดอะเรดกับเลเวอร์เซนบรรลุข้อตกลงทางวาจากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยค่าตัวเป็นไปตามที่ทัพห้างยาต้องการและเวียสเตรียมเดินทางมาตรวจร่างกายพร้อมกับเซ็นสัญญาในเร็วๆนี้ เวียสซึ่งตะบันไป ห้าสิบเจ็ด ประตูกับ หกสิบห้า แอสซิสต์จากการเล่นให้เลเวอร์เซน หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด เกมและช่วยสโมสรคว้าดับเบิลแชมป์ไร้พ่ายเมื่อซีซั่น สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ได้ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับหงแดงโดยคาดว่าน่าจะเซ็นสัญญาระยะยาว ห้า ปี ทั้งนี้จอมทัพเลือดดอยส์วัย ยี่สิบสอง ปีกลายเป็นนักเตะที่มีค่าตัวสูงที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของลิเวอร์พูลและยังเป็นผู้เล่นที่มีค่าตัวย้ายออกแพงที่สุดในศึกบุนเดสลีกาเยอรมนีอีกด้วย ทางด้านซาชาทาโวลิอาลีอีกหนึ่งนักข่าวรายงานว่าเวียสเตรียมเดินทางสู่ลิเวอร์พูลในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้เพื่อตรวจร่างกาย เจ้าตัวเคยเป็นเด็กฝึกของโคโลนก่อนถูกทัพห้างยาดึงเข้าทีมในปี สองพันยี่สิบ ด้วยค่าเสียหายราว สองแสน ยูโรติกรายงานว่าการเจรจาระหว่างลิเวอร์พูลและไบเออร์เลเวอร์เซนเกี่ยวกับข้อตกลงในการซื้อขายฟลอเรนเวียสนั้นกำลังอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายแล้วโดยทั้งสองสโมสรพูดคุยกันทุกวันเพื่อพยายามบรรลุข้อตกลงให้ได้โดยเร็วที่สุดข้อเสนอล่าสุดในวงเงินจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ล้านยูโรของลิเวอร์พูลไม่ได้ถูกปฏิเสธและการเจรจายังคงดำเนินต่อไปเพื่อหาข้อตกลงที่ทั้งสองฝ่ายยอมรับได้แต่ลิเวอร์พูลไม่มีความตั้งใจที่จะเสนอราคาสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านยูโรตามที่เลเวอร์เซนตั้งเอาไว้ก่อนหน้านี้ณตอนนี้ยังไม่มีการตกลงกันได้และยังไม่มีการจัดเตรียมการตรวจร่างกายส่วนแรกของช่วงตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งสร้างขึ้นสำหรับการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกและตอนนี้ได้ปิดลงแล้วและจะไม่เปิดขึ้นอีกจนกว่าจะถึงวันที่ สิบหก มิถุนายนนี้ทำให้ทั้งสองสโมสรมีเวลาที่จะตกลงรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับข้อตกลงนี้กันต่อไป ตอนนี้ก็คงต้องมาดูกันแล้วว่าการที่ฟาบริโซ โรมาโนกล้าออกมา Here we go ก่อนหน้านี้จะเป็นยังไงต่อไปนะครับ ฟอเรียน แพทเทนเบิร์กจากสกายดอยช์แลนด์รายงานว่าฟอเรียนเวียสย้ายไปลิเวอร์พูลถือเป็นการตกลงที่เสร็จสิ้นและเรียบร้อยแล้วการเจรจาใหม่ในวันนี้บรรลุข้อตกลงในหลักการกับทางไบเออร์เลเวอร์เซนแล้วค่าตัวจะอยู่ที่ราวๆหนึ่งร้อยห้าสิบล้านยูโรที่รวม add-on แล้วขั้นตอนต่อไปคือการเดินทางไปตรวจสุขภาพที่ลิเวอร์พูลเป็นการขายที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์บุนเดสลีกาเป็นการเซ็นสัญญาที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรลิเวอร์พูลเป็นการเซ็นสัญญาที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกอีกด้วยและเป็นการย้ายทีมที่แพงเป็นอันดับสามตลอดกาลอีกด้วย ถ้าตามที่อาร์เซล เฮเซ่นักข่าวจากสปอร์ตบิลเปิดเผยก็คือไบเออร์เลเวอร์เซนจะได้รับค่าตัวของนักเตะคงที่ราวหนึ่งร้อยสี่สิบล้านยูโรและโบนัสตามจริงในช่วงห้าปีข้างหน้าสำหรับการปล่อยตัวฟลอเรนเวียสไปที่ลิเวอร์พูล และเลเวอร์เซนอาจได้รับเพิ่มอีกสิบล้านยูโรสำหรับผลงานที่ยอดเยี่ยมของเวียสกับลิเวอร์พูลในอนาคตข้างหน้าอีกด้วยเป็นการขายที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์บุนเดสลีกาเป็นการเซ็นสัญญาที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรลิเวอร์พูลเป็นการเซ็นสัญญาที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกอีกด้วยและเป็นการย้ายทีมที่แพงเป็นอันดับสามตลอดกาลอีกด้วย ลิวิสติลจากเมลสปอร์ต YouTube รายงานว่าแน่นอนว่าเรื่องราวข้อตกลงของเฟอร์เรนเวียสก็สร้างความน่ารำคาญให้กับผมเหมือนกันนะแต่จากสิ่งที่บ่งชี้ในปัจจุบันตอนนี้ชี้ให้เห็นว่าเวียสกำลังจะกลายเป็นผู้เล่นของสโมสรลิเวอร์พูลในเร็วๆนี้แล้วล่ะ ลูอิสติลนักข่าวจากเมลสปอร์ตยืนยันอีกครั้งให้แฟนบอลหงแดงไม่ต้องตื่นตระหนกหรือรู้สึกกังวลอะไรไปเพราะท้ายที่สุดแล้วเวียสจะเป็นนักเตะของทีมลิเวอร์พูลอย่างแน่นอนในเร็วๆนี้ ฟาบริซิโอ โรมาโนยืนยันหลังจบดีลในการคว้าตัวเฟอร์เรนเวียสแล้วเป้าหมายต่อไปของทีมลิเวอร์พูลก็คือการปิดดีลคว้าตัวมิลอสเคอร์เคสแบ็กซ้ายจากบอร์นมัธในลำดับต่อไป รายต่อไปที่จะเกิดขึ้นก็คือมิลอสเคอร์เคสเตรียมตัวไว้ให้ดีๆสำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูลทั้งนี้โรมาโนยังบอกอีกด้วยว่าความสำเร็จที่เกิดขึ้นในการคว้าตัวเวียสมานั้นริชาร์ดฮิลผู้อำนวยการกีฬาของสโมสรลิเวอร์พูลนั้นมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งเลยทีเดียว ริชาร์ดฮิลมีส่วนสำคัญมากในเรื่องนี้เขาวางแผนกลยุทธ์เข้าหาเวียสและครอบครัวของนักเตะได้อย่างสมบูรณ์แบบจากนั้นก็บรรลุข้อตกลงกับไบเออร์เลเวอร์เซนโดยไม่ต้องเจรจากันนานมากเกินไปนอกจากนี้ฮิวยังเป็นคนบอกให้อาร์เนอร์เป็นคนเข้ามาช่วยโน้มน้าวใจเวียสและอธิบายถึงแผนงานในอนาคตที่มีเขาเป็นกำลังสำคัญอีกด้วย มาร์คแม็กอาดัมและเควินโซเฮโคจากสกายสปอร์ตนิวยืนยันขณะนี้ลิเวอร์พูลได้ทำการติดต่อกับทางบอร์นมัธเพื่อขอซื้อมิลอสเคอร์เคสแบ็กซ้ายดาวรุ่งวัย ยี่สิบเอ็ด ปีอย่างเป็นทางการแล้วแต่ยังไม่มีข้อเสนอใดๆที่ถูกยื่นไปอย่างเป็นทางการเกิดขึ้นเนื่องจากทีมหงแดงกำลังพิจารณาเงื่อนไขของข้อตกลงที่เป็นไปได้ในการคว้าตัวนักเตะรายนี้มาร่วมทีมคาดว่าข้อเสนออย่างเป็นทางการจะไปถึงบอร์นมัธในเร็วๆนี้ เดวิด ออสตินจาก The Athletic รายงานว่าคาดว่าจะมีการประชุมกันระหว่างบอร์นมัธกับลิเวอร์พูลและรวมไปถึงเอเย่นต์ส่วนตัวของมิลอส เคอร์เคสในสัปดาห์นี้และมีโอกาสสูงมากที่แบ็กซ้ายทีมชาติฮังการีวัย ยี่สิบเอ็ด ปีรายนี้จะได้ย้ายไปยังถิ่นแอนฟิลด์ได้ในที่สุด ฟาบิโซ โรมาโนรายงานว่าการย้ายทีมของมิลอส เคอร์เคสไปที่ลิเวอร์พูลนั้นยังคงเป็นเรื่องของเวลาสั้นๆโดยการเจรจาขั้นตอนสุดท้ายจะมีขึ้นในเร็วๆนี้ตอนนี้ข้อตกลงนี้จะไม่เสร็จสมบูรณ์ในวันนี้แต่เร็วๆนี้ลิเวอร์พูลมีกำหนดจะพบกับบอร์นมัธอีกครั้งเพื่อดำเนินการให้เสร็จสิ้นในที่สุดโดยมีการหารือกันอย่างต่อเนื่องจนถึงตอนนี้และอาเดียน ทูฟเฟิร์ดแบ็กซ้ายจากแรนจะเข้ามาทดแทนการจากไปของเคอร์เคส เดวิด ออสตินจาก The Athletic รายงานว่าหากลิเวอร์พูลรู้สึกจำเป็นต้องเซ็นสัญญากับกองหน้าหมายเลขเก้าคนใหม่รวมทั้งกองหลังอีกคนมันก็ขึ้นอยู่กับว่าผู้เล่นคนใดจะย้ายออกไปในช่วงเวลาข้างหน้านี้และจนถึงในขั้นตอนนี้ก็ยังไม่ชัดเจนว่าการเซ็นสัญญากับฟลอเรียน เวียสนั้นจะทำให้อาร์เนอร์มีความสามารถรอบด้านเพียงพอในแนวรุกหรือไม่หากผู้เล่นอย่างดาวิน นูนเยสและเฟเดริโก เคียซ่าย้ายออกไปดังนั้นอาจมีตำแหน่งสำหรับการเซ็นสัญญากับแนวรุกอีกคนก็เป็นไปได้ในตำแหน่งแนวรับนักเตะตำแหน่งสำคัญต่างๆจะถูกปิดตัวลงแต่ลิเวอร์พูลจะสบายใจหรือไม่ก็น่าจะต้องขึ้นอยู่กับอิบราฮิมาโกนาเต้ว่าเขาจะต่อสัญญาใหม่หรือไม่และสโมสรลิเวอร์พูลก็ยังคงจับตามองกองหลังที่อายุน้อยกว่า ยี่สิบสี่ ปีต่อไปซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์การวางแผนในอนาคตของพวกเขา เกรก อีแวนส์นักข่าวจาก The Athletic เปิดเผยว่าเมื่อการมาถึงของมิลอส เคอร์เคสแบ็กซ้ายวัย ยี่สิบเอ็ด ปีจากบอร์นมัธนั่นก็หมายความว่าคอสตา ซีมิคาสก็กำลังเตรียมที่จะย้ายออกจากทีมไปในที่สุดแบ็กซ้ายทีมชาติกรีซวัย ยี่สิบเก้า ปีพร้อมที่จะย้ายออกจากทีมลิเวอร์พูลแล้วในช่วงซัมเมอร์นี้และทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกเองก็เปิดโอกาสให้แก่เขาได้ย้ายออกจากทีมไปด้วยเช่นกันและพร้อมที่จะรับฟังในทุกๆข้อเสนอจากทุกๆสโมสรที่สนใจในตัวของเขาอีกด้วยซีมิคาสได้รับความสนใจจากทีมในพรีเมียร์ลีกอยู่ สามถึงสี่ ทีมและรวมไปถึงทีมในบุนเดสลีกาเยอรมันและเกาโชเซียอิตาลีอีกด้วยเช่นกัน ทั้งนี้ลิเวอร์พูลเองก็พร้อมที่จะรับฟังในข้อเสนอสำหรับทีมไหนที่สนใจในตัวของดาวิน นูนเยส เฟเดริโก เคียซ่าและคาดว่าจะอนุมัติการย้ายแบบยืมตัวสำหรับวิเตสลาฟ ยารอสผู้รักษาประตูมือสามอีกด้วย ดีแอตเลติกเปิดเผยว่าฮาวิเอลเลียตเตรียมเข้าพบกับอาร์เนอร์เฮดโค้ชลิเวอร์พูลเป็นการส่วนตัวเพื่อพูดคุยเรื่องอนาคตของเขาพร้อมกับโอกาสที่จะย้ายออกจากทีมไปในช่วงซัมเมอร์นี้มิดฟิลด์ชาวอังกฤษวัย ยี่สิบสอง ปีเพิ่งจะออกมาให้สัมภาษณ์ในแคมป์ทีมชาติอังกฤษ ยู ยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาว่าเขาอาจจะเตรียมพร้อมที่จะอำลาสโมสรลิเวอร์พูลไปแม้ว่าเขาจะรักสโมสรมากแค่ไหนก็ตามแต่อาชีพการงานของเขาต้องมาก่อนเป็นอันดับแรก เอลเลียตลงเล่นให้กับทีมหงแดงไปเพียงแค่ สามร้อยหกสิบ นาทีในลีก โดย สิบแปด เกมออกสตาร์ทเป็นตัวจริงแค่ สอง เกมที่เหลือ สิบหก เกมนั่งเป็นสำรองทั้งหมด ตอนนี้เอลเลียตพร้อมที่จะพิจารณาในตัวเลือกสำหรับสโมสรที่มีความสนใจในตัวของเขาแล้ว และเขาจะเลือกทางออกที่ดีที่สุดในตัวเองหลังจากที่พบกับอาร์เนอร์แล้ว Official สโมสรแมนซิตี้ประกาศยืนยันอย่างเป็นทางการแล้วว่าเปปินลินเดอร์สเข้ารับตำแหน่งผู้ช่วยโค้ชของเป๊ป กวาร์ดิโอลาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และรวมไปถึงเจมส์เฟรนด์อดีตนักวิเคราะห์คู่แข่งของลิเวอร์พูลจะเข้ามาทำหน้าที่เป็นโค้ชลูกเซตพีซเช่นกัน หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ